ทำไมธุรกิจโรงเรียนอินเตอร์ในไทยรายได้ยังเติบโต ถึงแม้ว่าคนไทยนั้นจะเกิดน้อยลง อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าสังคมประเทศไทยนั้นกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็มีจำนวนการเกิดของคนนั้นน้อยลง นั่นจึงทำให้ธุรกิจด้านการศึกษานั้นดูเหมือนจะซบเซาลงไปค่ะ แต่เรายังพบข้อมูลจากกรมธุรกิจการค้านะคะว่าในช่วงปี 2568 นั้น ธุรกิจโรงเรียนนานาชาติ หรือที่เราเรียกกันว่าโรงเรียนอินเตอร์นั้นยังมีแนวโน้มที่ดีอยู่ค่ะ แล้วก็มีการจัดตั้งบริษัทขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ในปี 2568 นั้น ธุรกิจโรงเรียนนานาชาติยังเป็นธุรกิจที่มีแนวโน้มการเติบโตค่อนข้างสูงค่ะ สะท้อนถึงความต้องการที่เพิ่มขึ้นของผู้ปกครองที่ต้องการมอบการศึกษาคุณภาพระดับสูงให้กับบุตรหลานในประเทศไทยค่ะ จากข้อมูลณวันที่ 30 เมษายน 2568 นะคะ เราพบว่ามีนิติบุคคลที่จดทะเบียนในธุรกิจหมวดการศึกษาอยู่ที่ 7,511 รายค่ะ คิดเป็นทุนจดทะเบียนรวมอยู่ที่ 50,000 ล้านบาท ซึ่งมีการจดทะเบียนรูปแบบบริษัทจำกัดนะคะ 6,717 รายค่ะ แล้วก็มีทุนจดทะเบียน 48,172 ล้านบาท และมีการจดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด แล้วก็ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลอีก 790 รายค่ะ ทุนจดทะเบียน 1,117 ล้านบาท แล้วก็เป็นการจดทะเบียนในรูปแบบบริษัทมหาชนจำกัด 4 รายค่ะ ทุนจดทะเบียน 1,345 ล้านบาทค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราพบข้อมูลว่าเป็นการลงทุนจากต่างชาติค่ะ ซึ่งมีมูลค่ารวมสูงถึง 5,733 ล้านบาท ซึ่งประเทศหลักๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาลงทุน 3 อันดับแรกก็คือ ประเทศอังกฤษค่ะ เป็นอันดับที่ 1 ประมาณ 30% ทุนจดทะเบียน 1,706 ล้านบาทค่ะ อันดับที่ 2 เป็นประเทศจีนนะคะ ประมาณ 11% ทุนจดทะเบียน 636 ล้านบาทค่ะ ส่วนอันดับที่ 3 สิงคโปร์ประมาณ 7%ด้วยทุนจดทะเบียนอยู่ที่ 428 ล้านบาทค่ะ และในปี 2567 ที่ผ่านมานะคะ Business Plus ค่ะ พบว่ารายได้ของธุรกิจโรงเรียนนานาชาตินั้นมีการเติบโตต่อเนื่องค่ะ ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 8,000 ล้านบาท ถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 13.45% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว และกำไรสุทธิค่ะ ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 1,800 ล้านบาทนะคะ มีการเพิ่มขึ้นประมาณ 14%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วค่ะทำให้เราเห็นนะคะว่าแนวโน้มของธุรกิจโรงเรียนนานาชาติในประเทศไทยนั้น ยังมีการเติบโตที่ค่อนข้างสูงค่ะ และธุรกิจการศึกษานั้นก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ผู้ปกครองนั้น ต่างที่จะกล้าเสี่ยงกล้าที่จะยอมรับกับจำนวนเงินที่สูงขึ้นค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ